หลังบ้านป้าพรพี่น้องจ๋า มาเบิ่งหิมะ โอ้ย หลายคัก นั่น เห็นบ่ มันแต่โกยอันนี้ออกจากหน้าตาเพิ่น เบิ่งแน่ล่ะ ปีนี้หนาว เมื่อคืน -13 คิดเบิ่งเอาติ พี่น้องเอ้ย หนาวคักหนาวแน่ โอ้ย เห็นบ่นี่ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ทางเมืองไทยเฮาเบิ่ง โอ้ย มันก็หนาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี้ลองย่างขึ้นไปเทิงนั้น ป๊าด เกือบเคิ่งเข่า ก็เลยลงมาย้านล้ม <laughs> สวัสดีมีความสุขเด้อจ้า ป้าพรสวัสดีอยู่หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งยุโรปเฮา หนาวคักฝั่งยุโรป นั่นล่ะจ้ะ ไป เข้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เข้าบ้านเฮา นี่ บรรยากาศ ว้าย คักบ่ ผมสระแล้วล่ะ แต่ว่ามันฟู อ่ะ ส่งกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ หนาว บ่ไปไสได้ดอกจ้ะ อากาศหนาวจั่งซี้ก็อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ ป้าพรปิดก่อน บ่ได้ตัดต่ออันใดดอกเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ต้มน้ำร้อนพี่น้อง ต้มถุงน้ำร้อนแล้ว <coughs> ป้าพรก็ได้ ลูกเพิ่นก็อยู่ในห้องล่ะจ้ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะคือบ้านรัฐบาลบ้านหลวงที่พี่พรเช่าอยู่ ณ ตอนนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ นี่คือห้องครัวจ้ะ ห้องครัว แต่กี้ก็เป็นห้องแม่ลูกอ่อน เพิ่นเช่าอยู่ก่อน เพิ่นก็คือสิแบบว่าข้างบ้าน ข้างห้องเด็กน้อยนี่คือห้องลูก นี่ห้องลูก เพิ่นสูบบุหรี่หลายพี่น้อง เพิ่นสูบบุหรี่มวนต่อมวน เพราะว่าห้องเด็กน้อยอยู่นี่เนาะ มันก็ได้รับ <coughs> ควันบุหรี่ ลูกนี่ก็เปิดหน้าต่างบ่ได้ แต่ว่าป้านี่สิเปิดให้ลาวอยู่ แต่ลาวไปคลินิกป้าก็ ป้าเปิด เพราะว่ามันต้องให้อากาศถ่ายเทเนาะ ทีนี้ก็เปิดแล้วก็ได้กลิ่นจั่งซี้นะพี่น้อง กลิ่นเพิ่นสูบยา เพิ่นก็เลยว่าบ่อยากเปิด มันเป็นประมาณนั้นพี่น้องบ้าน <coughs> แต่ว่าครัวนี่ซื้อใหม่พี่น้อง ครัวนี่พ่อลุงเพิ่นซอยออกเงิน ซอยนำ ประมาณ 7,000 กว่าพี่น้อง 7,000 กว่ายูโรเนาะ ครัวนี่เนาะ แล้วก็ซื้ออันนั้นมา <coughs> ซื้ออัน หม่องล้างจานมาใส่ให้มันครบ มันก็เลยตกประมาณนั้นล่ะจ้ะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นบ้านเฮาเนาะ ถ้าเพิ่นมีบ้านมีหยังเพิ่นก็สิเอาแพงกว่านี้ล่ะพี่น้อง นี่ก็โอเคแล้ว หรูแล้วสำหรับป้า โอเค ก็เลยให้เขามาติดตั้งให้พี่น้อง เขาให้สั่งเขามาติดตั้งให้นี่ ก็เอาแบบต่ำๆ ลูกเพิ่นก็หัวเราะ โอ้ย ครัวต่ำเพิ่นสูง ครัวคนแคระ <laughs> แม่ต่ำเนาะ นั่นแหละ มาเว้าว่าอยู่บ้านหลวง บ้านหลวงนี่ คำว่าบ้านหลวงนี่บ่ได้อยู่ฟรีเด้อจ้ะ บ่ได้อยู่ฟรี เพียงแต่ว่ามันสิมีสองอย่าง บ้านหลวงที่แบบว่าคนติดยา คนเร่ร่อน คนที่แบบว่านอนตามถนนหนทาง คนจั่งซี้น่ะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง บ่ได้มารวมกับหม่องที่ว่าบ้านหลวงแบบนี้นะพี่น้อง อยู่นี่เนาะ เขาก็สิมีสถานที่ให้อยู่อีกต่างหากพี่น้อง อันนั้นอยู่ฟรี อยู่ฟรี ห้องน้ำห้องหยังก็อาจสิรวมกัน อันนี้ป้าบ่เคยเห็นเนาะ เพียงแต่ว่าคนเขาเว้ามา แล้วทีนี้ บ้านที่ป้าเช่าอยู่นี่ นั่นก็ห้องน้ำ นั่นก็ห้องนอนป้าอยู่ข้างหลัง ห้องรับแขก นี่ห้องครัว ห้องเด็กน้อย <coughs> โชคดีที่ได้ ข้างนอกก็มีสวน เฮ็ดหยังได้หน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าโชคดี ซั้นเฮาไปเช่าบ้านส่วนโต บ้านพริวาท พี่น้อง ราคานี้บ่ได้จ้ะ บ่ได้ แล้วก็อันใดของเสียของหยังในบ้านเขาก็มีประกงประกัน อันใดก็แล้วแต่ ของเสียของหยังสิเฮ็ดอันใด อันนี้ ซั้นบ้านพริวาทนะพี่น้องนะ เฮาต้องเฮ็ดเอง เฮ็ดเองเสียเอง ซั้นอยากสวยอยากงามอยากแต่งนั่น แต่ว่าต้องบอกเขาเด้อ เจ้าของบ้านเขาสิยอมบ่ยอมให้เฮาเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นธรรมดา เฮ็ดยากอยู่ แต่ว่าอยู่นี่ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอันใดได้ แต่ว่าซั้นเฮาสิเฮ็ดอันใดอันนั้น ต้องแจ้งเขาพี่น้อง จั่งสมมุติไอ้เครื่องไอ้นี่ ที่ซั้นเกิดไฟไหม้ไฟหยังมันสิดังเนาะ สัญญาณเตือนไฟจั่งซี้นะ อันนี้ไปยุ่งเกี่ยวนำเขาบ่ได้ เขาบอกไว้เลย เธอบ่ คือเฮานี่บ่มีสิทธิ์ที่สิไปกดปลดออกอันใดก็แล้วแต่ ถึงสิพังสิหยังก็แล้วแต่ ต้องโทรบอกเขา เขาสิมาแก้ให้ทันที เขาสิมา เพราะว่าเขามีบริการอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงพี่น้อง บ่เว้นแต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์เขาก็สิมาเบิ่งให้ คือตอนนั้น เครื่องอันเฮ็ดความร้อนป้ามันบ่ดี มันหนาว ไปเอิ้นเขามาเบิ่ง เขาก็มาเด้พี่น้อง เขาก็มาเลย เดี๋ยวฉันไป เขาห่วงเพราะว่าหยัง มันหนาว มันหนาวแล้วก็เขามีพร้อม บริการพร้อมเบิด เพราะว่ามีลูกน้อย มีลูก เขาย้าน บ่สำบาย เขามา sofort เลยพี่น้อง เพราะว่ามันมีเบอร์ฉุกเฉินให้เฮาโทร เขาก็สิมาเลย มา ก็โชคดี ก็คือว่าหนึ่ง เฮาบ่สามารถสิเฮ็ดอันใดได้ คันอันนั้นเสีย อันนี้เสีย พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าบ้านนี่ที่ได้ช่วงนั้นมันได้เร็วอยู่พี่น้อง ได้เร็ว เพราะว่าคนบ่ทันหลาย ได้ ตอนนั้นได้อยู่ทางพู้น ได้ทางหัวมุม บัดทีนี้บ่มีห้องเด็กน้อย มีอยู่แต่ว่ามันน้อย มันน้อย เฮาสามารถสับเปลี่ยนได้พี่น้อง สับเปลี่ยน เธอบ่มักหม่องนี้ เธอก็ไปเอาทางพู้นก็ได้ แต่ว่าเขาสิบอกเฮาว่าบ้านเขานี่มีอยู่หม่องใด เขาก็สิบอกเฮา เธอบ้าน เธออยากได้หม่องใด อยากอยู่หม่องใด เขาก็สิบอก บ้านนี้ จุดนี้ จุดนี้ ซอยนี้ บริษัทฉันมีแค่นี้ เฮาก็อันนี้ก็ได้ อิหยังประมาณนี้ เขาก็สิเบิ่งให้เฮา เขามีเขาก็สิแจ้งเฮามา พอแจ้งเฮามา เฮาก็มาเบิ่งบ้าน บ้านที่เขาสิว่าง มันว่างแล้ว เฮาก็โอเค ไปเซ็นสัญญา เอาง่ายๆ สมมุติไปเซ็นสัญญาบ้านหลวงจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ยากพี่น้อง คันเจ้ามีใบเฮ็ดงานก็เอาใบเฮ็ดงานไปแจ้งเขา จั่งป้ากินเงินเกษียณเนาะ บ่ได้มีงานประจำ ก็เอาเงินเกษียณไปให้เขา เงินเด็กน้อย เงินที่รวมๆ กันแล้ว พันกว่าจั่งซี้ เขาก็ให้ง่ายๆ พี่น้อง เขาบ่ได้ตรวจสอบคือบ้านพิวาท บ่ได้ตรวจสอบว่าเธอบ่มีงานประจำเฮ็ด เขาก็สิบ่ให้นะ บ้านพิวาท เพราะความมั่นใจของเขาเนาะ ซั้นบ้านหลวงสิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง เขาสิบ่ได้ถามว่า บัดตานี้เจ้ามีงานเฮ็ดบ่ หรือว่าเจ้ากินเงินหลวง ซั้นเงินหลวงรัฐบาลให้ มันตรงเพะๆ นะพี่น้อง เขาก็มั่นใจ เขาก็ให้ เพียงแต่ว่าเขาสิให้ใบเฮามา ใบ ซั้นเฮาบ่ทันมีนะ ซั้นเฮาบ่ทันมีใบที่ว่าเธอกินเงินหลวงบ่จั่งซี้นะ แล้วมาขอบ้าน เขาก็สิให้ใบนั้นเฮาไปแจ้ง ไปแจ้งกับว่าขอเงิน ขอเงินรัฐบาล ซั้นเขาจ่ายเต็มเบิดจั่งซี้นะพี่น้อง นั่นล่ะ เฮาก็จั่งสิได้เงินส่วนนั้นเอามาจ่ายค่าบ้านให้เขา แต่ว่าซั้นเฮาบ่มีงานเฮ็ดก็คือหม่องนี้ล่ะพี่น้อง คือต้องเอา เขาสิให้กระดาษนำมาเลย เธอได้เงินหยังแหน่มาตอนนี้ ซั้นเฮาว่าบ่มีรายได้ บ่มีอันใด เขาก็สิให้เงิน ให้ใบอันนี้มา ตอนแรกเขาให้ใบที่ว่ากินเงินรัฐบาล บอกเขาคิดว่าป้ากินเงินรัฐบาลเนาะ ป้าก็บ่ฮู้ ป้าก็ไปอำเภอ ไปอำเภอ เอาใบนี้ไปยื่นอำเภอ เขาก็เลยเบิ่ง เขาก็เลยถาม ตอนนี้เธอกินเงินหยัง ว่าซั่นว่า ฉันได้เงินเกษียณ ได้เงินแม่หม้าย แล้วก็เงินเด็กน้อย เขาก็บอกว่า โอเค เธอบ่ต้องมาขอเงินหลวง คือเงินพวกฉันน่ะ ที่จ่ายให้เธอ เงินอันนี้ เธอบ่ได้ดอก ว่าซั่นว่า เพราะว่าเธอมีหม่องนี้แล้ว เธอมีกินเงินเกษียณ เงินเด็กน้อยแล้ว เขาบ่ให้นะพี่น้องนะ ป้าก็เลยบ่ได้ไปขอหม่องนั้นแล้ว ก็เลยเพียงแต่ว่าเอาใบเงินเดือนเฮา เงินเกษียณสามีที่เฮาเข้า แล้วก็เงินเด็กน้อยนี่ ไปแจ้งเขา เฮาก็ได้พี่น้อง แค่นั้นล่ะ ว่าจั่งใดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่ที่ป้าไปขอกับตัวเองเนาะ เฮาก็ได้นี่ล่ะนี่ 400 กว่า ตอนนั้นบ่ถึงจ้ะ ตอนนั้นบ่ทันฮอด บ่ทันฮอด ยัง 400 อยู่ เพิ่งฮวมแต่มาขึ้น 2 ปีนี่ 2 ปี ทีนี้เขาก็มาเปลี่ยนไอ้ที่ดับไฟให้นี่ ปีนี้ล่ะนี่ ปีนี้เขามาเปลี่ยนให้เบิด เปลี่ยนเบิด แล้วก็เฮ็ดสีใหม่ เปลี่ยนหลังคาใหม่ ก็คือปีที่แล้วเปลี่ยนให้เบิดทั้งชุดนี่เลย อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็มาเฮ็ดให้นี่ สีข้างๆ นี่ นั่นล่ะ ก็โอเค ก็ถือว่าเงินเดือนเฮา มันอยู่ในที่บ่หลายพี่น้อง มันก็อยู่ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว หรูแล้ว สำหรับป้าเนาะ เพราะว่าก็ถือว่าเฮาเกษียณแล้ว เงินที่ได้นั่นก็คือเงินเกษียณ ซั้นอยู่ไปบ้านหลังนี้ โอ้ย ก็คืออีกโดนอยู่จั่งสิขึ้น อยู่บ้านหลวงนี่นะพี่น้องนะ เฮาก็จ่ายค่าเช่าอยู่ ผู้บ่จ่ายค่าเช่าก็หมายถึงว่าเงินทางหลวงเขาจ่ายให้เฮาเข้าบัญชีนั่นล่ะจ้ะ เขาก็สิหักจากหม่องนั้นล่ะเฮาไป บ่ได้ว่าอยู่ฟรี บ่ได้อยู่ปนกับไผ เพียงแต่ว่าอยู่ตึกเดียวกันพี่น้อง ดีอยู่ รู้สึกก็ดีอยู่ มีหยังก็ซ่อยเหลือกันได้นะ ซั้นคนมีจิตไมตรีดีต่อกันจั่งซี้นะ ก็คืออยู่ คือครอบครัวเดียวกันล่ะพี่น้อง ถึงสิอยู่นำกันหลายๆ ครอบครัว มีจัก นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก หก นี่ ตึกที่ป้าอยู่นี่นะ มีหกครอบครัวพี่น้อง หกครอบครัวก็อยู่ไผอยู่มันล่ะพี่น้อง เพราะว่าห้องไผห้องมันเนาะ ก็บ่ได้มายุ่งเกี่ยวอันใดกัน บ่ได้อยู่นำไผ เพียงแต่ว่าอยู่ตึกนำกันซื่อๆ คือบ้านเช่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอันใดก็เฮ็ดได้ บ่ได้มีปัญหาพี่น้อง คือว่าเข้าใจกัน มาเว้าสู่ฟังว่า การเป็นอยู่ แต่แม่นว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าสามีตาย สามีเลิกรา แล้วเฮามีลูกติดจั่งซี้ ขออย่างเดียวพี่น้อง คันสิกินเงินหลวงก็จั่งซี้ล่ะ จั่งที่ป้าบอกหั้นล่ะ เขาสิให้ใบเฮามา แต่เฮาไปขอบ้านหลวงนี่เขาเอิ้นบ้านหลวง บ้านก็หมายถึงว่าซ่อยเหลือคนที่ว่าฐานะที่มีเงินน้อย ฐานะจั่งซี้จั่งซี้ ไว้ให้ ไว้ให้สำหรับคนมีรายได้น้อย หรือว่าซั้นคนป่วยอีหลีเนี่ย เพิ่นก็บ่สามารถมาอยู่ มันต้องมีคนดูแลน่ะพี่น้อง มันต้องมีคนดูแล ซั้นคนป่วยถึงขั้นที่ว่าต้องมีคนดูแล อันนี้ก็สามารถอยู่ได้ ซั้นเพิ่นมีเงินเกษียณนิดหน่อย หรือว่าจ้างคนมาดูแล นี่หมายถึงคนที่ป่วยเนาะ คนติดยา คนติดยามีบ่ บ่มี บ่มีจ้ะ บ่มี คันสิมีคนติดยา คนที่สติบ่ดี คือสิบ่ได้อยู่ คือสิบ่ได้อยู่จั่งซี้ เขาสิเอาไปดูแลรวมๆ กันน่ะพี่น้อง เป็นตึกที่ว่าห้องน้ำห้องหยังอันใดเดียวกัน ใช้เดียวกันจั่งซี้นะ แต่ว่าบ้านหลวงแบบนี้บ่มี บ่มีจ้ะ บ่ว่าไผสิเช่าก็ได้ บ่จำเป็นเฉพาะว่าเฮามีรายได้น้อยหรือว่าจั่งใด แต่ว่าบ้านจั่งซี้เลี้ยงสัตว์ได้พี่น้อง เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้จั่งซี้นะ ซั้นบ้านส่วนโตบางทีเขาก็สิบอกว่าบ่ให้มี เพราะว่าซั้นบ้านเขาราคาแพงเนาะ เขาก็สิบ่ให้เลี้ยง นี่ล่ะจ้ะ มาเว้าสู่ฟัง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า มีความสุขทุกบ้านเนาะจ้ะเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเด้อจ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายเด้อ